นี่น่าจะเป็นรองเท้าบาสรีวิว คู่สุดท้ายรุ่นสุดท้าย เพราะว่ามันอาจจะไม่มีอีกแล้วสรรเสริญนักข่าวมือถือ สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับสรรเสริญนะครับ เดี๋ยว back กลับไปที่ตัวกล่องรองเท้ากันก่อน ตอนนี้นะครับคือผมเองเนี่ย ยินดีที่จะบอกว่าไอ้รองเท้ารุ่นที่ผมชอบที่สุดนะครับ แล้วก็รีวิวมาหลายรุ่นหลายสีมากๆนะครับ เชื่อว่าสีนี้เนี่ยเป็นสีสุดท้ายนะครับที่ทาง Anta เขาจะทำออกมาแล้วคิดว่าไม่น่าจะทำสีอื่นออกมาอีกแล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ขยับไปเป็นรุ่นที่ สอง แล้ว Generation สอง นะครับ ซึ่งรุ่นนั้นเนี่ยเป็นที่น่าเสียดาย เพราะว่ารุ่นนั้นไม่มีไซส์ของผมนะครับ แต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยยังมีไซส์ของผม แล้วมันก็มันก็ถือว่าเป็นสีที่พิเศษ พอสมควรเลยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยผมจะให้ดูว่าที่กล่องนะครับ ดูที่ราคงราคานะครับ ดูก็รู้แน่นอนว่ามันเป็นของแท้นะครับ แล้วก็วันที่ผลิตนะครับ เขาก็บอกชัดเจนนะครับว่าผลิตวันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปีนี้เองนะครับ ดังนั้นเนี่ยรองเท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความใหม่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ราคงราคาอยู่นะครับ ก็ผลิตนะครับ นี่นำเข้าโดยตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็สีนะครับ ถือว่าเป็นสีที่โคตรจะพิเศษนะครับ ที่ผมชอบที่สุดนะครับ ก็คือมันเป็นสี red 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 แต่เดี๋ยวอยากให้ทุกคนดูเหมือนกันนะว่าพอให้ดูดูจากในรูปเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นสี red แบบถ้าทุกคนเนี่ยยังจำ D Rose กันได้นะครับ ผมนึกว่าจะเป็นสีแบบ D Rose แต่แต่แต่พอเปิดดูสีของรองเท้าจริงๆเนี่ยมันดันไม่ใช่สไตล์ D Rose นะ แต่มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ถามว่าทำไมถึงสวยอีกแบบ คือเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเป็นคนที่พอซื้อมาทุกสีเนี่ย แล้วผมก็ชอบเอาสีมา mix and match นะครับ เปิดมาให้ดูเลย อุยเชี่ยสวยนะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้มันก็เป็นเหมือนกับไอ้ตัวเหมือน insole สอดใส่เข้าไปในรองเท้าเพื่อให้รองเท้ามันไม่เสียทรงอะนะ แต่ว่า ให้ดูต่อนะครับ ดูสีของเขานะครับ นี่คือสีของเขาจะหน้าตาเป็นสีแบบนี้ พอให้คนอื่นดูเนี่ย ทุกคนจะบอกว่า เฮ้ย นี่เป็นสีแบบ shocking pink นะ แต่ถามผมเองเนี่ยผมคิดว่าแม้ว่าจะเป็นสี shocking pink เนี่ย แต่ว่าคือมันสวยพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวนะ ผมจะให้ดู พอดีมีใครไม่รู้มายุ่ง ดูทำไร โอเค เรากลับมาที่ตัวรองเท้ากัน นี่นะครับ สีเนี่ยก็จะเป็นค่อนข้างมันไม่ได้ออกแบบแดง แบบที่ผมต้องการนะนะ แดงแบบที่ผมต้องการเนี่ยมันจะเป็นอยู่จะเป็นสีประมาณตรงนี้ นะครับ หรือว่าจะเป็นสีประมาณนี้ก็ได้ นะครับ แบบนี้โอเคนะครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะออกแบบ ติดชมพูไปนิดนึงนะครับ แต่ถามว่ามันสวยไหม มันก็ถือว่ายังสวยนะ แล้วก็เทคโนโลยีที่ผมเนี่ยใช้งานแล้วรู้สึกว่าชอบมันมากนะครับ ก็คือเทคโนโลยีนี้นี่เองนะครับ A-Shock เป็นเทคโนโลยีการรองรับการกระแทกที่ผมเองเป็นคนที่ เคยผ่าตัดหัวเข่าข้อเข่าไม่ค่อยดีนะครับ แต่พอมาใช้เจ้ามือใช้ใช้เจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยทำให้การออกกำลังกายของผมเนี่ยมันก็ยังสามารถออกกำลังได้ ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วประสิทธิภาพของผมเนี่ยยังก็ยังถือว่า เหมือนมันยังดึงความเป็น ตัวเองสมัยก่อนกลับมาได้อะเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากนะครับ แล้วก็ส่วน traction ก็ไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วนะครับ เป็น traction ที่ดี ในระดับหนึ่งเลย เอียดอาร์ตในระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่ถึงกับแบบเอียดอาร์ตมากจนแบบ ถ้าทุกคนเนี่ย ดูรองเท้าที่มันเอียดอาร์ตมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บ เกิดขึ้นได้นะครับ ด้วยไอ้อาการเอียดอาร์ตตรงนั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเรียกว่า เรียกว่าการ stop การเบรกที่ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ได้มีแบบโอ้โหลื่นสไลด์ลื่นไหลนะครับ แต่ว่า ถามว่าการเกาะ พื้นการการเกาะ สนามบาสเนี่ยผมคิดว่าทำได้ทุกสภาพสนามเลย ถือว่าทำได้น่าประทับใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัว traction เป็น traction ที่สามารถเล่นพื้นปูนได้นะครับ อันนี้คือส่วนตัวผมเองนะ เพราะเพราะว่ามันค่อนข้างหนามากนะครับ แล้วก็ไอตัว groove ข้างในของมันเนี่ยค่อนข้างลึกนะครับ ดังนั้นเนี่ยความทนทานของมันค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ แล้วด้วยราคาที่แบบ ผมว่ามันจับต้องได้อะนะ แล้วก็อย่างที่ผมเคยทำรีวิวไปอยู่แล้วนะครับ ก็คือ พื้น ทั้งหน้าผ้าทั้งหมดเนี่ยเป็น one piece upper นะครับ พอเป็น one piece upper เนี่ยคุณไม่ต้องเป็นห่วงว่าการกระชงกระชับต่างๆเนี่ยมันจะมีปัญหา มันดีมากคือมันโอบเหมือนมันโอบ เท้าคุณไว้หมดทั้งตัวเลยนะครับ แล้วจริงๆอ่ะเชือกอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอไซส์ที่มันเหมาะสมนะ คุณไม่ต้องมีเชือกก็ได้ อันนี้คือส่วนตัวผมเองนะ เพราะว่า คือมันเหมือนแบบ มันเป็นมันเป็นเท้าของคุณไปเลยอ่ะ พอคุณใส่เข้าไปปุ๊บมันนี่คือเท้าคุณไปด้วยนะครับ แล้วสิ่งที่ผมชอบก็คือมันมี pillow ด้านหลังนะครับ เวลามันไม่เวลาที่คุณเหมือนกับว่าเดินหรือว่าสปริงกระโดดอะไรเงี้ย เท้าคุณจะไม่หลุดออกจากรองเท้าเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆนะครับ แล้วก็ส่วน insole ด้านในนะครับ อยากทุกคนจะเห็นว่า insole ด้านใน หน้าตา insole ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ นี่ insole ด้านในเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นของ Anta เหมือนกันนะครับ แล้วก็ นี่คือเหมือนเป็นโมเดลของตัว insole เขา นะครับ ก็ถือว่ามีความแบบ นุ่มแล้วก็มีความสปริงในระดับหนึ่งเลยนะครับอันนี้ก็เป็น ถือว่าเป็น insole รุ่นหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบมากๆนะครับ แล้วทุกคนอาจจะเห็นแวบๆว่าเฮ้ย พี่เสริญทำไมมีไอ้ตัว insole สีดำมาให้ด้วยเฮ้ยหรือว่าเขามี insole มาให้สองอันเลยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เพราะว่าตัว insole อีกอันหนึ่งเนี่ยมันก็คือเป็นรุ่นตัวสีดำ รุ่นนี้นี่เองนะครับซึ่งผมเองเนี่ยที่ผมบอกว่าสิ่งที่ผมชอบซื้อทุกรุ่นมาเนี่ยนะซื้อทุกสีมาเนี่ยเพราะว่า ผม จะเอามันมา mix and match นะครับนี่ mix and match ใส่ไปด้วยกันใส่เล่นบงเล่นบาสอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับผมคิดว่าแล้วมันทำให้อะไรรู้ไหมคือแทนที่รองเท้าเราใส่สมมุติว่าเราสลับสีเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเรา เอา เอาไอ้ mix เอาคู่หนึ่งเนี่ยไปเล่นบาสอีกคู่หนึ่งไปใส่เที่ยวก็ยังได้นะครับแล้วทำให้ความทนทานของรองเท้าเนี่ยมันก็ยาวนานขึ้นนะครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดเดี๋ยวให้ผมให้ดู traction สีดำด้วย นี่ใช้มาได้สักระยะหนึ่งเลยนะเนี่ยหลายเดือนเลยอะ แล้วดูดิ traction มันยังแบบ โคตรจะทนอะ groove มันยังแบบไม่มีความส่งความเสื่อมอะไรเลยนะครับก็ให้ดูว่าเดี๋ยวผมกะจะมาทำ long term review ของเจ้าตัว รุ่นนี้เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ติดตามเจ้าตัว รองเท้ารุ่นนี้นะครับถามว่าเฮ้ยพี่เสริญไอ้รองเท้ารุ่นนี้เนี่ย มันชื่อว่าอะไรนะครับ คือมันเป็น signature ของ Klay Thompson ใช่ไหม Klay Thompson ทั้งนั้นเราก็จำง่ายๆนะครับ K K Klay Thompson ก็คือ เค ที นะครับแล้วก็ตัวเนี้ยมันชื่อรุ่นว่า เค ที Fly นะครับเป็น เค ที Fly รุ่นแรกนะครับก็ทุกคนเนี่ยก็ลอง search หาดูก็ได้ถ้าเกิดว่ายังมีไซส์ของตัวเองเนี่ยรีบซื้อไว้ก่อนเพราะผมเชื่อว่าอีกไม่นานมันก็จะหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับถ้าเกิดว่าชอบก็เลือกก็แชร์นะครับ subscribe ไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้เสริญๆนะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วย แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ peace yeah, subscribe.